สิบ่อยากฮักเฮาแน่ติ เป็นตะลามกระดอ กินได้เบิดล่ะเทิงหญ้าเทิงเฟียง
นี่แปลเป็นอื่นไม่ได้เลยนะ
กระดอ
กินได้เบิดล่ะ
ไม่น่าใช่มั้ง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะจะให้
หยุด เจ้าสื่ออย่างนี้
สวัสดีค่ะ มัชค่ะ หรือเรียกสั้นๆว่าฟลอเรนเซียก็ได้ค่ะ
ฟลอเรนเซีย
แมนเป็นสื่อที่อีพ่ออีแม่ตั้งให้จากแบบสมัยยุคแบบเมืองนอก
ง่าย ง่าย โอ้
วันนี้นะคะจะให้มาเรียนรู้มุกจีบภาษาอีสาน
อืม
ซึ่งเป็นภาษาสุดท้ายของซีรีส์นี้แล้วนะคะ
อย่า
อืมครับ
เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวจะให้ตอบก่อน เราแปลดูแล้วก็ตอบเขา คิดว่ามั่นใจแค่ไหนคะพี่เหว่ง
น่าจะฟังออกเยอะกว่าอันอื่นเพราะพี่เนี่ยตอนที่โตมาเนี่ยคนที่ช่วยเลี้ยงพี่เนี่ยเป็นคนอีสาน
น้องจังหวัดอะไรนะ
มหาสารคามค่ะ
คืออีสานน่ะแต่ว่าแต่ละจังหวัด
ไม่เหมือนกัน
ความลึกก็จะไม่เหมือนกันในการพูดพอดีคุณแม่ผมเป็นคนนครพนมนะครับคุณพ่อเป็นคนกรุงเทพก็จะพูดพอได้
ง่ายมากถ้าอย่างนั้น
แต่มันจะไม่มีอะไรแบบเซอร์ไพรส์เลยนะเพราะว่าเข้าใจ
เข้าใจ ลองดูกัน มาลองดูกัน
เอาเลยค่ะ
คันกอดเสาเถียงมันเหงา ลองเปลี่ยนมากอดเฮาเบิงกะไดเด้อ
ถ้ากอดเสาต้นเทียนมันเหงา
บ่แมน
ถ้ากอดตอนเที่ยงมาเหงา
ไม่ใช่ คันกอดเสาเถียงมันเหงา
ประโยคหลังนี่คือ
เปลี่ยน
ลองเปลี่ยนมากอดฉันก็ได้นะ
ลองเปลี่ยนมากอดฉันบ้างก็ได้
อันแรกอะไร
กอดเสาเถียงมันน่าเบื่อมันเหงา เปลี่ยนมากอดน้องดีกว่า แต่เสาเถียงคืออะไรไม่รู้อ่ะ
เสาอะเสาเนี่ย
เสา
สร้างตึกมันจะต้องมี
เสาเข็ม
เสา
ถ้ากอดเสาเข็มมันเหงา
ไม่ใช่เสาเข็ม
มันไม่ make sense นะน้อง
เสาเถียงคนอีสานนะเนาะเวลาอกหักหรือแบบเวลาเหงาเหงาเนี่ยเขาจะไปนั่ง
ไปเกาะเสาก็คือเสาแหละเสาเถียงคืออะไรอ่ะ
ใช่ เสาเถียงนาไงคะแบบเวลาไปทุ่งนาแล้วมันจะมีกระต๊อบเป็นเถียงน้อยเถียงนาน้อยนั่นเรียกเถียงนา
กระต๊อบเรียกเถียงนา
ใช่
ถ้ากอดเสาเถียงนามันเหงา มากอดพี่บ้างก็ได้นะ
แล้ว
ตอบเขาหน่อยตอบเขาหน่อย
ก็พอได้หรอก
เป็นอย่างอ๋อลูกสองแล้ว
ใช่ มีลูกสองแล้ว
โอเค ใช่อย่ามาเฮ็ดให้ข่อยพี่พักพี่พวนขันสิมากวนใจแต่บ่ได้ให้สถานะ
โอ้ย ยากกันนะเนี่ย ขออีกทีขออีกที
อย่ามาเฮ็ดให้ข่อยพี่พักพี่พวนแต่บ่ได้
อย่ามาทำให้ฉันผันผวนและมากวนใจ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผันผวน
อย่ามาทำให้ฉันหวั่นไหวล่ะ
ไม่ใช่หวั่นไหว
อย่ามาพูดให้ฉันเนี่ยหลงคารมเลย
ไม่ใช่พี่พักพี่พวนมันเป็นคำคล้ายๆคำกลางคำหนึ่งสี่ประโยคเหมือนกันกอไก่ออ่างกอไก่ออ่าง
กกก
ไม่ใช่ กะกะอะไรกะ กะ
กะกระอ่วน
อ่า กะ
กะอัก
อ่าอ่า
กะอ่วน
กระอักกระอ่วน
อ่า อย่ามาทำให้ฉันรู้สึกกระอักกระอ่วน ถ้าจะมากวนใจแต่ก็ไม่ได้ให้สถานะกันอย่างเงี้ย
น้องใช้บ่อยเลยคำนี้
ไม่เคยใช้ค่ะปกติใช้แต่ English
<laughs> English
อ่า อ่ะ
ชอบอ่ะพี่ชอบ
มา
attitude น้องนะ
ขอบคุณค่ะ สิบ่อยากฮักเฮาแน่ติ เป็นตะลามกระดอ กินได้เบิดล่ะเทิงหญ้าเทิงเฟียง
กระดอ
กินได้เบิดล่ะ
เออไม่น่าใช่มั้ง
ฉัน หูฟังไม่ออกเลยไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะว่าพี่ฟังภาษาอีสานไม่ออก
นี่แปลเป็นอื่นไม่ได้เลยนะ อันนี้ลามกกระเปล่า
ไม่ลามก
ขออีกทีขออีกที
ไม่ลามก
ยากว่ะ
สิบ่อยากฮักเฮาแน่ติ แน่ติแน่ติ
นะ ไม่อยากกับฉันเหรอ
ไม่ได้อยากทำ
ไม่ใช่ จะไม่อยากรักเราหน่อยหรอ
ไม่อยากรักฉันเหรอ ตอบมา
เป็นตะลามกระดอ
เป็นตารางกระดอเหรอ
ตะ
โอ้ย
อะไรมะละกอกระดอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ผลไม้ มันเป็นคำพูดคำหนึ่ง
ดอกไม่มีกอไก่ปะ
กระดอ
กระดอเลยเหรอโอ้สุดโอ้ my god
แล้วสุดท้ายคืออะไรนะ
กินได้หมดละกิน
กินได้หมดแหละ
อ่ะทั้งหญ้าทั้งเฟี้ยง
ทั้งสุกทั้งดิบ
หญ้า
ทั้งย่างทั้งปิ้ง
ไม่ใช่ ควายมันกินอะไร
หญ้า
หญ้ากับ
กินหญ้ากับน้ำ
ใช่ใช่
น้ำกับอะไรนะ
หญ้ากับอะไรเฟียงอ่ะ เหลืองเหลืองเส้นเส้นเป็นก้อนอัดมาเลย
ฟาง
นั่นแหละ ควายกินอะไรวัวกินอะไร
ควายกินหญ้าอ๋อทั้งหญ้าทั้งฟางเหรอเออกระ
ควายภาษาอีสานเรียกอะไรนะ
กล้วย
ควาย
เฉลยเลยก็คือ จะไม่อยากรักฉันหน่อยหรอ ฉันน่ะหน้าล่ามจะตายไปล่ามแบบล่ามโซ่ล่ามอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราเปรียบตัวเองเป็นเหมือนน้องวัวน้อยไง
อ๋อเหรอ
เป็นแนวแบบ
เปรียบตัวเองเป็นวัว
ทำนองนั้นเลี้ยงง่ายอยู่ง่ายอะไรทำนองนี้ล่ามโซ่
กระดอกระดอแปลว่าง่ายเหรอ
เป็นตาล่ามกระดอเป็นตาล่ามจะตายหน้าล่ามจะตายไป อะไรอย่างเงี้ยล่ามง่ายจะตายไป
กระดอนี่คือง่าย
ใช่กระดอกระเดี่ยประมาณนี้ ถึงสิเฮ็ดซิกงิกจิกลิกจอกหลอก
โอ้โห
ข่อยก็บ่แยกใจไปมักไผดอกเด้อ
ที่จะมาจิกเล็บจักชักติ๊กติ๊ก
ถึงจะมาแบบงุกงิกงุกงิก
อะไรล่ะกุ๊กกิ๊กกุ๊กแบบเวลาเป็นแฟนกันอะทะเลาะกันแล้วผู้หญิงจะชอบแบบทำปฏิกิริยายังไง
อ๋อ งอน ถึงเธอจะงอนนิดหน่อยหน่อย
นี่ถูกเลยถูกเลย
งอนนิดนิดหน่อยหน่อยงงแงงงงแงง
ถึงเธอจะดูเป็นคนงี่เง่างอแงขี้งอน
งอแงงี่เง่าขี้งอน แยกใจ
ไม่มีใจไปรักใครหรอกเงี้ยเหรอ
ได้อยู่
ถึงจะมาขี้น้อยใจอะไรกันนักกันหนาเรื่องเล็กๆตุ๊กติ๊กไม่นอกใจเธอหรอก
อันนี้ได้อันนี้ถูก
จริงเหรอถูกเหรอ
ข่อยกับบ่แยกใจไปมักไผดอกเด้อ
ฉันก็ไม่นอกใจไปรักคนอื่นหรอก
อันนี้ถูกเลยถูกเลย
ไอ้แม่คนนคร
นครพนมนครศรีธรรมราช
ศรีธรรมราชฉันขอเล่นดิ เล่นไปก่อนอ่ะ
เอาใหม่ไหมเทคใหม่ไหม
อ่ะเทคก่อนใช่ไหม
ไม่เทคแล้วเธอเล่นไปก่อน พี่ไม่ชอบ
ตัดออกตลอด
ไม่ตัดออก
ขันเจ้าหักเฮ้าแบบพ่อกำกาข้าสันเฮ้าขอจากลาแบบมิดซิลี
ถ้าคุณน่ะถ้าน้องรักพี่เหมือนกับ
พ่อกำกา
แบบพ่อ Daddy Sugar
No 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 not daddy sugar ขันเจ้าหักเฮ้าแบบอุ้ยพ่อกำกาพ่อกำกาเลย
อุ้ยอุ้ยรักกูแต่พอดีเขาวะ
ไม่ใช่
ถ้ารักฉันแบบไม่จริงเหรอ
ไม่ใช่
ถ้าคุณรักฉัน แบบเป็นชู้อะรักฉันแบบรักแบบหลอกฉันจะออกไปจากที่นี่
ไม่เชิงหรอก เป็นแบบ อ่ะแปลก็คือถ้าเธอรักเราแบบคำว่าพอกำกาหมายความว่าแบบครึ่งครึ่งกลางกลางพอกำกา
ครึ่งกลางๆดิบๆสุกๆ
สมมติแบบอุ้ยคนนี้ทำงานแบบหืมพอกำกามากเลยอะอะไรอย่างนี้
คนไหน
คนไหนก็ได้ทดสอบลองดู example อะคัสันเฮาขอจากลาไปแบบมิดซิลี
อ๋อ อ๋อ
ขอลาเจ้าขึ้นคีรีเลย
ไม่ใช่
ฉันขอจากลาแบบ Miss Teen Thailand World
No ขอจากลาแบบมิดซิลีมิดซิลีแบบสมมุติว่าห้องนี้ไม่มีใครคุยกันห้องนี้จะมิดซิลีเลย
ถ้าห้องนี้ไม่มีใครคุยกันขอจากลาแบบเงียบๆ
ไปแบบเงียบๆ
เธอจะรักเราจะรักเราก็รักเราให้มันสุดไปเลยสิถ้าเธอจะเป็นอย่างเงี้ยฉันขอจากลาไปแบบเงียบๆนะ
ทำไมต้องไปเงียบๆด้วย
ไปแบบไม่เงียบก็ได้ค่ะไปแบบ บ๊ายบายคนไปกันเด้ออะไรอย่างงี้ก็ได้ ลาก่อนลาก่อนอะไรอย่างงี้ก็ได้ ขันเฮาเอิญเจ้าใส่หมอหนึ่งมือใดมือหนึ่งเจ้าสิขึ้นมาหาเฮาบออันนี้แบบสายมู
โอเค
เล่นของและหนึ่ง
ถ้าฉันเล่นของใส่คุณ
ไม่ใช่เล่นของ
ฉันเนี่ยรักเจ้ามาตั้งแต่ม.1 เลย
ไม่ใช่ เอิญภาษาอีสานแปลว่าแบบเรียก
ถ้าฉันเรียก
ไส้หมอหนึ่งไส้หมอหนึ่ง
ถ้าฉันจับเธอลงหม้อ
อุ้ยเก่งเวอร์มาแล้วมาแล้ว
อ๋อถ้าฉันเรียกคุณมาใส่หม้อไว้
ฉันจะจับเธอเนี่ยมาใส่หม้อแล้ว
มือใดมือหนึ่งเจ้าสิ
วันใดวันหนึ่ง
ขึ้นมาหาเขาบอก
วันใดวันหนึ่งเจ้าจะกลับมาหาข้าหรือเปล่า
เจ้าสิขึ้นมาหาเขา อุ้ย
มัน
มือใด
ต้องมีสักวันหนึ่งเลยว่าที่จะมาหากูบ้างละ
มือใดมือหนึ่งเจ้าสิขึ้นมาหาเขาบอ
วันหนึ่งเจ้าจะกลับมาหาฉันไหม
ถูก
หม้อแบบที่ไว้ขังผีอะเหรอ
อ่ะหม้อนึ่งภาษาอีสานมันคือหม้อที่นึ่งข้าวอีสาน
อ๋อหม้อหนึ่ง
ใช่หม้อนึ่งหม้อของคนอีสานนะ <laughs> แต่เล่นของได้นะแบบเวลาเขา
ถ้าเรียกมาใส่หม้อเนี่ยเหรอเรียกอะไร
ใช่เพราะว่าแบบเรียกเธอไงเรียกขวัญเรียกแบบเรียกจิตใจเรียกอะไรอย่างเงี้ยพวกสายมูเตลูอมารากูมรากาแล้วอันเนี้ย
<laughs> จับผู้ชายใส่หม้อนึ่งเลยเหรอ
สายมูไงพี่เหว่ง
มันจะดีเหรอ โอ้
บ่แม่นเขาอยู่เหล่าบ่งึดเจ้าจักเม็ดเด้อ
บ่แม่นเขาอยู่แล้วไม่ใช่เขาอยู่แล้ว
ไม่ใช่ อันนี้เป็นเชิงแบบหยิ่ง
บ่แม่นเขา
บ่แม่นเขาแบบ
เขาสวย
เขาอยู่เหล่าเขาสวย
ไม่เขาอยู่เหล่า
ใช่
ไม่กินข้าวเหรอ
บ่งึด
ข้าวสักเม็ดก็ไม่ได้ให้มึงได้กินแล้ววะ
ไม่ใช่ <laughs> ข้าวมันเก็บไว้ในไหน
ใส่เป็นกระสอบ
กระสอบ
กระสอบมันใส่ข้าว ข้าวที่แบบเป็นเม็ดเม็ดน่ะ
เก็บไว้ในห้องครัว
สีเขามาแล้วเกี่ยวเขามาแล้วเก็บเขาไว้ใส่
อ๋อลงสี
โอ้ลงสี
โรงสีคือโรงสีแต่ที่เก็บข้าวเขาจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า
เก็บในโรงนา อ้าว
เก็บไว้ในเล้า ที่เก็บกระสอบ
ข้าว
เขาเรียกว่าเล้าข้าว
อ๋อพี่ไม่รู้
เล้าข้าว
ของคนอีสานเขาเรียกเล้าข้าว
เล้าข้าว
ของกรุงเทพไม่รู้เหมือนกัน
บ่งืดเจ้าจักเม็ดเด้อ
ไม่ได้งกกับเธอสักเม็ดเดียวเลยนะ
ไม่ได้แดกฉันสักเม็ดหรอก
ไม่ใช่
ไม่งึดโอ้งึดนี่คุณมากแป๊บนึง ไม่สนเจ้าหรอก
เออ
งึด
ถูกเลยชัวร์บ่แม่นเขาอยู่เหล่าบ่งืดเจ้าดอกเด้อแบบเธอไม่ใช่ข้าวในเราฉันจะไม่ได้แคร์อะไรเธอหรอกนะอะไรอย่างนี้อันนี้เป็น feel แบบหยิ่งๆไม่สนใจ no สน no care มีแฟนแล้วก็บอกกันแน่ตีข่อยกะลอยเบิงลอยมักมาบักโดน
มีแฟนแล้วก็บอกกันดิ
มีแฟนแล้วก็บอกกันดีๆ
มีแฟนแล้วก็บอกมาดิ
ข่อยกะลอยเบิงลอยเบิงนี่ลอยเบิง
ฉันก็มองเธออยู่ตั้งนานเนี่ยเหรอ
ก็ฉันนี่ก็มองเธอตั้งแต่ โดนเนี่ย
อีกคำนึงอ่ะอีกคำนึงก่อนนานอ่ะอะไร
ลอยเบิงฉันก็เลแอบชอบ ฉันแอบชอบมาตั้งนานมีแฟนแล้วก็บอกเลยว่า
อันนี้ได้ถูก
ชอบคนนี้เป็นร้อยๆเลยแบบอัตราการชอบสูงมาก100 เมก
ร้อย
ก็ปล่อยให้มองปล่อยให้ชอบอยู่ได้อย่างเงี้ยเหรอ
มีแฟนแล้วก็บอกกันหน่อยสิฉันก็แอบมองแอบชอบเธอมาตั้งนานโอ้ แค่นี้เอง แผ่นเศร้าเจ้าสู่สิให้แม่ไปขอคันหูจักพ่อสิให้อีพอลดค่าดองให้ครึ่งหนึ่ง
ถ้าจากพ่อเนี่ยจะให้ลดค่าเหล้าลงครึ่งหนึ่ง
ค่าดอง
เหล้าดอง
ไม่ใช่ <laughs> ไม่เกี่ยวกับเหล้าเลยพี่เติ๊ดอันนี้
อันหลังนี่คือจะลดค่าดอก
ดองดองว่าเป็นดอก
ดอง
ดองดอง
ดองเงินสินสมรสอะเรียกอะไร
สินสอด
สินสอดอะ
ขันเศร้าเจ้าสู่สิให้แม่ไปขอ
ขยันขยอจะให้แม่ไปขอ
ไม่ใช่ขันเศร้าเจ้าสู่
ถ้าเจ้าเลิกสู้เนี่ยนะ
เจ้าสู้เฮ้ยบักบ้าวนี่เจ้าสู้แห้งหลายบ่มักเลยอย่างแสะ
ยากไม่หายว่า
ลองออกเสียงแบบคำนี้แหละแต่เป็นภาษากลางเจ้าสู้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 
เจ้าอ๋อเจ้าชู้
ต้องอย่างนี้
ทำไมเจ้าชู้
สิให้แม่ไปขอ
จะให้แม่ไปขอ
จะให้แม่ไปขอ
คันหูจักพ่อ
รู้จักพอแล้ว
ถ้ารู้จักพอ
ถูกต้องสิให้อีพอลดค่าดอกให้ครึ่งนึง
จะไปบอกพ่อเลยเนี่ยลดค่าแต่งงานให้เหลือครึ่ง
บราโว ถ้าเลิกเจ้าชู้นะเดี๋ยวเราจะให้แม่ไปขอเลยและถ้ารู้จักพอเดี๋ยวเราจะให้พ่อลดค่าสินสอดให้ครึ่งหนึ่ง
ฟรีไหมอ่ะ
ฮะ จบค่ะ
ยากไม่เหมือนตอนแรกที่คิดเลย
ยากนะพี่รู้สึกเฟลด้วยเพราะว่าแม่เราเป็นคนนครนะ
นครอะไรอ่ะ
นครศรีธรรมราช ได้เล่นแล้วดิ
ได้เล่นแต่อันก่อนหน้านี้ตัดออกนะ
ไม่ตัดออก
ภาษาผมว่าภาษาเหนือยากกว่า ใช่ใช่เพราะว่าภาษาอีสานมันได้ยินบ่อยจากการดูหนังอะไรเงี้ย
เอาจริงๆภาษาอีสานมันง่ายพี่เหว่งบางอันนี้เป็นศัพท์ยากแต่ถ้าฟังอีสานในกรุงเทพมันจะอาจจะเป็นแค่สำเนียงสมมุติว่าแบบไปกินข้าวแล้วนะภาษาอีสานก็จะเป็นแบบไปกินข้าวกันเด้อ
อย่างเงี้ย
อะไรอย่างงี้พอดีว่าครีเอทีฟเขา request มา
เฮ้ยภาษาอังกฤษได้นะเนี่ยสำเนียงดีนะ
Thank you so much. I really like English. I really like English.
เธอจะฝากอะไรไหม
เรียก ค่ะ โสดค่ะ ติดตามได้นะคะ
อย่ามาทำเป็นอาย
เขา
โกหก
อย่า
อ๋อจริงป่ะ
ไทยก็ได้ค่ะถ้ารวยช่วงนี้ ปากท้องสำคัญเนาะช่วงนี้
ใช่ใช่ใช่
เทพลีลา เทพลีลา